หาเซน
ใส่กระบอก
เออแล้วค่อยโทรกลับดอก
ไฮดรอลิกแมคโครเปลี่ยนโอริงไหม
มาละ
เอาเทียนไปกินสินงัว
ช่างดีมร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เก่าเลยพี่น้อง
เออเออจะไปเอาอ่ะ
ฮะ
มันเป็นยังไง
ทีมงานมาอะไรอยู่ แดดก็ฮ้อน
ก็ขี่เขาห่มปะสร้าง
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องเสียน้ำบ่นี่
เขาอะ
ฮะ
เสียน้ำบ่นี่
น้ำหยัง
ไม่ น้ำมันแก้ฮ้อนแล้วนะ
น้ำแข็งคนแล้วเขาว่ามาส่งอยู่
สามถุงเลยเหมือน
เอียงมาทางมึงก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นยังไง
ต่อเข้าไปเชียร์ต่อเข้าไป เออที่ใส่ง่ายๆ ใส่ก็ง่ายอยู่แต่ว่าก็สิแดดนิดนึง
เอาวะ
เป็นได้ช่างเขาว่าช่าง
ขอรู้ขอรู้
โอ้ซ้ำไปอาบน้ำเลย
ฮะ
แต่อาบน้ำกันไป
โอ้ อาบน้ำมาเรียกมาซ้อนนี่
เออกูอาบมา
หาบี
อาบไม่อีก
ต่างกันเลยใช่ไหม เล่นน้ำใช่ป่ะ ต่างกันเลยขี่เล่นน้ำใช่ป่ะ
เหนียวยากว่ะ
ใช่
เหนียวค่อยยาก
ว่าต้องเลี้ยวเดี๋ยว
ตรงนี้เดียว
งานพาเมือง
คือเอาสีเสียงนั่นยกไปเนี่ย
ขันไปสุรินทร์
เสียบมัน
จังม้วน
เสียบไปไฟไหม
เอาขี่ไป บึงพรานไชยไปสิ
ที่ละเอียดกับม้วน
เออ
คนหลายเยอะหลายเยอะนะ
มึงมันใช่หลายคน
ได้เหรอ
ที่ละเอียดอะ
ถือตำรวจเลยแล้ว
เป็นห้อยเลย ของไม่จะฝืดนิดหน่อยนะ ห้อย
แม่นบ่ได้
ดีม
ไหนวะขนาดมาถ้าเก่งไม่เหมือนกันเลย
ใช่น้ำโม่น้ำอาบน้ำโม่
ใช่
โม่บ่ได้มาบ่นั่นบ่เห็น
มันไปกรุงเทพเลย
เต็มเทียบแล้วบ่มา
น้ำโมนะ
แน่นว่าผ่านมาเบิ่ง